สวัสดีกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบอกเล็กโดฮานะครับอยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบChannel เหมือนเดิมนะครับช่องแห่งการแบ่งปันตัวเลขนะครับเพื่อจะนำตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนั้นนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเอาละครับไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราจะมาจับคู่ตัวเลขแบบง่ายๆนะครับซึ่งเป็นสูตรตัวเลขที่ไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับไปย้อนทบทวนสองงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะนำเลขท้ายสองตัวล่างเท่านั้นนะครับมาคิดหาตัวเลขนะครับในงวดนี้นะครับออกหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชมวิธีการนะครับง่ายๆเลยนะครับเราจะนำหลักสิบนะครับของเลขท้ายสองตัวนะครับมานับต่อไปสองตำแหน่งนะครับนั่นก็คือหก เจ็ด แปดนะครับเราจะเอาเฉพาะเลขแปดออกมานะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตามลูกศรเลยนะครับแล้วก็เราจะนำหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมานับหน้านับหลังนะครับตามเลขตามจำนวนเลยนะครับเราจะได้เลขหก เจ็ด แปดนะครับเราจะนำตัวเลขทั้งหมดนะครับออกมาจับคู่กันเลยนะครับแล้วก็เราจะจับคู่ตัวเลขได้ดังนี้นะครับนั่นก็คือเลขแปด หก แปด เจ็ด แปด แปด หก เจ็ด หก แปดแล้วก็เจ็ด แปดนะครับ มาดูผลการออกสลากกินแบ่งในงวดถัดมานะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกนะครับเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดนะครับเลขล่างสองตัวเก้า หนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะได้เลขเจ็ด แปดนะครับซึ่งไปตรงกับเลขท้ายสองตัวบนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูกันเปรียบเทียบในงวดต่อไปกันนะครับนั่นก็คือเลขเก้า หนึ่งนะครับเลขล่างสองตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะเอามานับเพิ่มนะครับเลขเก้าหลักสิบนะครับมานับเพิ่มอีกสองตำแหน่งนะครับนั่นก็คือเลขศูนย์นะครับที่เราจะได้นะครับ แล้วก็เราจะนำเลขหนึ่งนะครับซึ่งมานับหน้านับหลังเหมือนเดิมนะครับตามหลักจำนวนเลยครับเราจะได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองนะครับเลขสี่ตัวทั้งหมดนั้นเราจะได้เลขศูนย์เลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะครับ เราจะจับคู่ตัวเลขได้ดังนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่ได้นะครับนั่นก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็หนึ่ง สองนะครับในกรณีนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะไม่ตัดเลขซ้ำออกนะครับจะโชว์ตัวเลขทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมสับสนนะครับ มาดูผลการออกสลากกินแบ่งในงวดต่อมานะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเลขรางวัลที่หนึ่งที่ออกนะครับสาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สองนะครับเลขล่างสองตัวนั่นก็คือเลขสี่ หกนะครับเราจะได้เลขหนึ่ง สองนะครับซึ่งไปตรงกับเลขท้ายสองตัวบนของรางวัลที่หนึ่งนะครับ มาดูการเปรียบเทียบตัวเลขงวดต่อไปนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแบบว่าจะไปเร็วกันหน่อยนะครับเราจะได้เลขสี่ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนั่นก็คือเลขหกเลขห้า เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เราจะจัดชุดตัวเลขได้ดังนี้นะครับนั่นก็คือเลขหก ห้า หก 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 เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดนะครับ มาดูกันออกผลสลากกินแบ่งงวดล่าสุดนะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกนะครับเจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองนะครับเลขล่างสองตัวนะครับหก หกนะครับ ในจุดนี้นะครับเราจะได้เลขหก หกนะครับซึ่งมีตรงกับเลขล่างสองตัวนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันนะครับเพื่อจะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับ เราจะได้เลขสี่ตัวเลยนะครับนั่นก็คือเลขแปดเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เราจะจัดชุดตัวเลขสองตัวได้หนึ่งนี้นะครับนั่นก็คือเลขแปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดนะครับ แนวทางการจับคู่ตัวเลขสองตัวนะครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเลขแปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดนะครับฝากไว้พิจารณาอีกตัวเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดตามมากๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะรับแนวทางนะครับไปวิเคราะห์และต่อยอดไปด้วยกันนะครับบุญนำพาเทวดารักษานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบแต่ความโชคดีและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปีนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ